นี้พบกับช่องTongDaDeen Channel กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมา ทำอะไรกันนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับก่อนอื่นก็ถ้าเข้ามาชมกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเค วันนี้เราจะมาประกอบเจ้าตัวนี้ครับ ปั๊ม ดูดน้ำมัน DC 12 โวลต์ 220 วัตต์นะครับ เป็นปั๊มขนาดเล็กนะครับ พอดีผมจะ มาประกอบเอาไว้ใช้ งานที่บ้านนะครับ เอาไว้ให้พ่อดูดน้ำมันนะครับ ก็เลยยังมาประกอบให้นะครับ อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้วันนี้ก็คือมี ตัวปั๊ม DC 12 โวลต์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมสั่งเป็นตัวที่มี pressure ตัดการทำงานเองอัตโนมัตินะครับ เพราะว่า บางรุ่นนะครับก็คือจะไม่มีตัว pressure ตัวนี้ ถ้าเราจะหยุดการทำงานก็คือต้องกดปิดสวิตช์อย่างเดียวนะครับ ก็ อุปกรณ์ที่เขาแถมให้ก็คือ หางปลาทองเหลืองตัวนี้ครับ ท่อทางดูดแล้วก็ทางออก แล้วก็ตัวกรอง นะครับ ส่วน อุปกรณ์ตัวต่อไปคือตัวหัว ปั๊ม จ่ายน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อแยกมาต่างหากนะครับ กับตัวข้อต่อทองเหลืองตัวนี้ แล้วก็ สายนะครับ เราจะใช้ตัวนี้เป็นสาย ไว้สำหรับเติมน้ำมันนะครับ ต่อเข้ากับ หัว จ่ายน้ำมันตัวนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นสายทางดูดน้ำมันนะครับ เราจะต่อเข้าตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเลยนะครับผมโอเค มาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่น เดี๋ยวผมขอเทสตัวปั๊มก่อนนะครับ คือเราจะใช้ แบตเตอรี่ 12 โวลต์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง เทสตัวเครื่องประปาดูก่อนนะครับ ว่ามันทำงานไหมนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาลองมาดูนะครับ เมื่อกี้ผมเปิดสวิตช์ไว้นะฮะ โอเคครับ แล้วก็คีบไปที่ไฟ 12 โวลต์แล้วก็เปิดนะครับ นี่ทางดูดนะครับ ถ้าดูดมันจะเป็นเสียงนี้นะ นี่ทางออก โอเค ปั๊มใช้งานได้100%นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเทสของจริงกันนะครับ โอเคครับผม ก่อนอื่นเราจะประกอบตัว ทางดูดของปั๊มมาก่อนเลย โดยเราจะใช้สายตัวนี้นะครับ นี่เรา ต่อตัว ตรงดูดนะครับ เป็น ที่อยู่แหย่เข้าไปในถังนะครับ มันจะมีตัวกรอง นี้ไว้กรองเศษ นะครับ พวกขี้ผง ก่อนที่มันจะเข้าไปปั๊มแล้วก็เข้าไปที่ รถไถรถ คูโบต้าหรือ รถยนต์ที่เรา จะใช้เติมนะครับ โอเค แล้วก็ ทางดูดนะครับ ตัวนี้เป็นท่อ1นิ้วนะครับ ท่อ1นิ้ว ก็จะ ท่อทางดูดตัวนี้จะแข็งหน่อยนะครับ ยัดมานิดนึง ต้องขันให้แน่นนะครับ ถ้าไม่แน่นเดี๋ยวอากาศเข้าเดี๋ยวไม่ขึ้น ออกแรงหน่อยนะครับ โอเค ได้แล้วเราก็ล็อกเลย ตัวนี้น้ำหนักของปั๊มน่าจะอยู่ที่ น่าจะประมาณ 3-4 โล น่าจะเหมาะกับ เอาไว้ใช้ ดูดน้ำดูดของเหลว หรือดูดน้ำมันนะครับ ได้ผมก็เลยตัวนี้ เอามาทำเป็น ตัวดูดน้ำมันถัง200 ลิตร ให้พ่อเอาไว้ใช้งานนะครับ ไว้เติม รถไถ หรือว่าเครื่องคูโบต้านะครับเนาะโอเค นี่ทางดูดเราเรียบร้อยแล้ว ต่อไป ทางออกหัวจ่ายน้ำมัน โอเค นี่นะครับ นี่ทางออก ขันให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็ขันเข้าไป อันนี้ก็ทางออก1นิ้วเหมือนกันนะครับ ท่อ1นิ้ว แต่ตัวนี้ผมใช้เป็น ท่ออ่อนนะครับสายอ่อนก็ท่ออย่างดีนะครับ ลงทุนซื้อแพงหน่อยแต่ว่าคุณภาพในการใช้งานเห็นไหมครับ มันจะไม่แข็งเหมือนตัวทางดูด ตัวทางดูดจะแข็ง
นะ
อันนี้จะนิ่มนะครับเป็นสายนิ่ม
น้อง
โอเค ล็อกให้แน่นเลยนะครับ
ลงมานะอย่านะ
โอเคครับเสร็จเรียบร้อยก็จะได้รูปแบบหน้าตาแบบนี้ อันนี้เราจะไว้เติม น้ำมันนะครับอันนี้ก็
อยู่ใครอยู่มัน
เสียบเข้าที่
ไปเลย
ถังน้ำมัน200 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง เทสกันดูว่ามันสามารถทำงานได้ไหมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันต่อไปเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาทำการเทสกันดูนะครับว่า ไอ้เจ้าปั๊มที่ผม สั่งมานี้นะครับ มอเตอร์ 12 โวลต์ 220 วัตต์ตัวนี้มันจะสามารถดูดน้ำมันได้ดีขนาดไหนนะครับ กับการใช้กับหัวจ่ายน้ำมันตัวนี้นะครับแล้วก็ เมื่อน้ำมันเต็มถังตัวนี้นะครับ มันจะตัดการทำงานเองของมันไหมนะครับ แบตเตอรี่เราใช้ก็ 12 โวลต์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองการทำงานของมันดูนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกดกันเลยนะครับ เติมเลยนะครับ น้ำมันมาแล้ว นี่นะครับ โอเค น้ำมันเต็มตัดนะครับ ก็ถือว่า ใช้งานได้ตามคุณสมบัติที่เขาบอกนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันอีกทีนะครับ โอเคครับผม ก็ถือว่าผ่านนะครับ กับมอเตอร์ น้ำมันตัวนี้ 12 โวลต์นะครับ DC 220 วัตต์ ในราคาที่ ไม่แพงนะครับผมซื้อมา 1,650 บาทตัวนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้มือ จ่ายน้ำมัน500สายนี่อีกก็600นะครับเพราะว่าเป็นสายคุณภาพอย่างดี ส่วนแบตเตอรี่ผมมีอยู่แล้วนะครับก็ รวมๆแล้วก็ ประมาณ 2,000 กว่านิดๆก็ถือว่าเราก็ได้ เครื่องจ่ายน้ำมันไว้ที่บ้านเราใช้ได้สบายนะครับ ก็หากคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ ใครที่จะเอา
มานี่มานี่มา
ไปหาซื้อมาใช้กันดูนะครับ ก็ หาซื้อกันได้ครับที่ Shopee Lazada ราคามีให้เลือกนะครับ แล้วแต่ร้านค้าว่าแต่ละราคา จะไม่เท่ากันนะครับ แต่ละรุ่นนะครับ ก็เลือกดูรีวิวหลาย ๆ ที่นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้เป็นกำลังใจสำหรับ ช่อง TongDaDeen Channel นะครับ
มานี่มานี่นี่
เพื่อที่จะทำคลิปดีๆ ออกมาให้ เพื่อนๆได้ ติดตามรับชมกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ สบาย ใช้ได้คุณพ่อ
ลองเติมรถไทยดูแล้วว่า
ได้มา
มันบ่มีน้ำมันแล้วนะ
เอาละ เอาแล้วเอาแล้ว โอ้พอดีเลยได้จริง เห็นไหมเนี่ย เห็นข้างหลังไหมดิ เหยียบนะครับ เดี๋ยวไปกดนะ เดี๋ยวเขากด เดี๋ยวเขาไปกดกัน
ลองไปอีก เป็นว่าสาม
ถ้าอีกเวิร์กน้ำมันมันจะลง มันตั้ง ลงมันดีตรงนั้นนะ แล้วก็เขาบอกให้เปิดโดน เราจะ 5 นาทีก็หยุดนะครับ
เอาหน้า
คม
หมู อะไรนะ
เอาไปบดเหรอ
ทอดแล้วก็บด
จะได้กินนานๆใช่ไหม
ลองตัดดู ถ้าเป็น โบแมนระบบโตที่เป็นสวิตช์นั่นน่ะพ่อต้องกด ให้มันแล้วมันก็ดัง พ่อต้องรีบไปบิดตรงนี้ กดสวิตช์ตรงนี้ กดใส่พอดี
มานั่งรอเต็มเห็นไหมนอนรอเต็ม
แต่ก็กินแล้วเนี่ย
มันรั่ว
มันมีขี้มูก
โยก ยอด
กิน
รุ่นคุณ
เดี๋ยว ได้กิน
แก้วอย่าลืมนะของไว้
เดี๋ยวได้กินครับผม เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กิน เดี๋ยวก่อนแล้วก็อย่าลืมปิด